สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักและเคารพครับ ก็ เป็น อีกตอนหนึ่งนะครับของการไปเดินทางไปเที่ยวเมือง ไฮฟองนะครับ น่าจะเป็น episode ที่ 4 แล้วนะครับ นี่คือกลุ่มของพวกเรานะครับ ที่นั่งรวมกันอยู่ตรงนี้ผมก็อยู่ตรง หัวมุมสุดท้ายเลยนะครับเขาจัดโต๊ะให้ผมอยู่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ นั่งอยู่กับเพื่อนชาวอินเดียนะครับฮัลโหล ฮัลโหล เพื่อนชาวอินเดีย Where you from? Delhi, New Delhi?
Bangalore.
Bangalore of South of India. Yeah, South of India ครับผม อาหารเขาจะผิดแผก จากพวกเรานะครับ เพราะว่าเขาเป็นมังสวิรัตินะครับ คือคน ที่ อินเดียเนี่ยจะมีคนที่นับถือศาสนา ฮินดูนะครับ แล้วก็เป็นมังสวิรัติเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารของเขาก็จะเป็น จัดพิเศษนะครับ ส่วนของผมก็จะเป็นเหมือนทั่วๆไปเหมือนที่คนกำลังกินอยู่เนี่ยครับ ก็เข้าใจว่าเป็นอาหารเซตนะครับ ตอนนี้เข้ามาวางอยู่2อย่างนะครับผม แต่คิดว่าอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็คงจะมี อาหารอย่างอื่นมาประกอบด้วยนะครับ พวกเรานี่นะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับ ก็มีทั้งคนอินเดียนะครับ ที่นั่งอยู่ตรงข้ามผมนี่แหละ แล้วก็เป็นทั้ง คนยุโรปตะวันออกแต่ว่าไม่ใช่คนอังกฤษนะครับ หรืออเมริกาเพราะภาษาที่เขาใช้เนี่ยผม เข้าใจว่าไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันอิตาลีหรือจะเป็นสัญชาติไหนก็ยังไม่ได้คุยกับเขาเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นั่งรถอยู่ห่างกันนะครับเขานั่งอยู่หลังสุดแล้วผมนั่งถัดลงมาสองที่ก็เลยไม่ได้หันหน้าคุยกันนะครับ ก็นี่พวกเราก็มากันเต็มโต๊ะอย่างนี้แหละครับ เป็นคณะทัวร์ก็ต้องมากันอย่างนี้นะครับ ตกลงอาหารตรงนี้ก็คือเป็นอาหารเซตที่เขาจัดให้เรา ก่อนที่เราจะเดินทางเข้าไปในตัวเมืองไฮฟองนะครับ เป็นอาหารมื้อค่ำนะครับ เพราะเรามา จอยทัวร์ กับเขาในช่วงภาคกลางคืนนะครับผม ซึ่งก็จะได้เห็นความสวยงามต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องถ่ายทำผมจะถ่ายทำแล้วก็ถ่ายทอด เอาเก็บภาพต่างๆมา ให้เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมได้รับชมกันด้วยครับ เรามันอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ ที่เมืองไฮฟอง ซึ่งราคาค่าอาหารที่เราทานอยู่ขณะนี้ก็รวมอยู่ในรายการรวมอยู่ในค่าเดินทางของคณะทัวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าไกด์ค่าอาหารที่เดินทางมานะครับ หรือว่า ค่านำเที่ยวค่าบัตรเข้าไปชม เพราะว่าเมืองโบราณไฮฟองนี่ต้องเสีย ค่าเข้าชมด้วยนะครับ แต่จะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้
Chicken. Only him.
เขาก็ จะมาถามคนอินเดียเพื่อนผมนี่แหละครับที่นั่งด้วยกันนี่แหละครับที่นั่งอยู่ตรงข้ามผมเนี่ยว่า คือคนที่เป็นมังสวิรัติเนี่ยหรือว่าเขาบอกว่าเขากินไก่ได้นะเมื่อกี้นี้เขามาถามว่าจะเอามัง อ๋อก็เป็น แต่เข้าใจว่า ตัวเนื้อนี่คงไม่ได้แน่นอนเพราะคนอินเดียจะไม่ทานเนื้อนะครับจะไม่แตะต้องเลย เนื้อนี่เป็นเนื้อวัวเนี่ยเป็นตัววัวเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นสัตว์พาหนะของ ทางศาสนาเขานะครับ ที่เขาเคารพนับถือนะครับ ส่วนหมูนี่เขาก็อาจจะไม่กินนะครับเขาบอกไก่โอเคนะครับ ก็ยังไม่ถือว่าเป็นมังสวิรัติแท้ๆนะครับ You can eat chicken also, right? You can eat chicken or chicken, fish or but beef cannot eat. Yeah, many Indian people cannot. <laughs> สั่นหน้าสั่นตาลึกๆลักๆนะครับคนนี้จะอย่างนี้ครับถ้าเขาบอกว่าโอเคนี่ก็จะสั่นหน้ามีนี่ก็สั่นหน้าผมโอเค I'm making YouTube for my friend <laughs> ก็บอกเขาว่าผมทำ YouTube ให้เพื่อนผมดูนะครับให้กับท่านผู้ชมดูนะครับก็ อาหารมื้อนี้ก็คงจะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะครับแต่คงจะมีอย่างอื่นที่เข้ามาอีกนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้เขาเพิ่งมาถามว่าคุณกินไก่ได้ไหมเพราะฉะนั้นจะต้องมีอย่างอื่นนะครับแต่ตอนนี้อาหารที่เขากินเนี่ยจะพิเศษนิดนึงคือเขาจะมีเฟรนช์ฟรายของเราไม่มีเนาะ เพราะเมื่อกี้เขาถามผมแล้วผมบอกผมทานได้ทุกอย่างนะครับ ก็คนอินเดียก็จะมีลักษณะต้องห้ามแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ด้านนอกนี่ก็เป็นร้านอาหารต่างร้านรวงต่างๆเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปด้านนอกให้อีกทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะเดินทางเข้าไปในเมืองไฮฟองกันนะครับตอนนี้เราอยู่ในร้านอาหารซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในส่วนนี้ เป็นส่วนหนึ่งของเมืองไฮฟองเมืองโบราณ เมือง มรดกโลกด้วยหรือเปล่านะครับหรือว่าเรายังต้องเดิน นั่งรถเข้าไปอีกนะครับเพราะเมื่อกี้นี้ก็ที่ลงรถเมื่อกี้เนี่ยที่ถ่ายให้ดูใน episode ตอนที่แล้วเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนรถครับเป็นการเปลี่ยนรถนะครับก็ตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ ดูรายละเอียดของเมืองไฮฟองกันใน episode หรือว่าตอนต่อไปนะครับน่าจะเป็น episode ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> episode ที่5ไหมตอนต่อไปเป็น episode ที่5นะครับก็ติดตามกันไปครับขอบคุณมากและสวัสดีครับ